ใครกันกล้าบุกเข้ามาในเขตของข้อย
ศักดาเดชคำรามต่ำ ประสิทธิ์โชคกับส้มจีนพองขน หางฟู พร้อมประจันหน้า
ฉันแค่ผ่านมา แต่เพื่อนฉันนี่สิ มีภารกิจสำคัญอยู่
ภารกิจสำคัญบ่ แมวจรแบบพวกสูจะมีอิหยังสำคัญไปกว่าหาอีหลีอีหลอ
ฉันแค่พยายามหาทางกลับบ้าน ฉันต้องการเจอเจ้าของของฉันอีกครั้ง
บ้านบ่ เจ้าคิดว่าเจ้าสิหาเจอได้ง่ายง่ายอยู่ถนนสายนี้บ่
นั่นแหละที่เราต้องการความช่วยเหลือจากผู้รู้ ถ้าศักดาเดชยิ่งใหญ่จริง ก็น่าจะช่วยชี้ทางได้นะ
ข้าเคารพความพยายามของสูเด้อ แมวน้อย ถ้าอยากหาเจ้าของให้เจอลองไปหา ราชาแมวส้ม อยู่วัดใต้เบิ่ง เขาอาจสิช่วยได้
ราชาแมวส้ม
ราชาแมวส้ม
ใช่แล้ว เขาคือ ทองสุริยัน ราชาแห่งแมวส้มในโลกของแมว บ่มีไผที่บ่รู้จักทองสุริยัน เขาบ่แม่นแค่ราชา แต่เป็นตำนานที่แมวทุกตัวเอิ้นถึง เขาคือแมวเหนือแมว เพียงคำเดียวที่ออกจากปากเขา ก็สามารถเปลี่ยนทิศทางของฝูงแมวทั้งวัด พวกเจ้าจงเดินตามพระกลับวัดในตอนเช้า ก็จะได้พบท่านทองสุยันเอง
ส้มจีนจะหาทางกลับบ้านได้หรือไม่ โปรดติดตามตอนต่อไป